หนึ่งสองสามสี่เลือกมาเลขหนึ่ง
เลขแล้วละครั้ง
สี่
กี่ครั้ง
สี่สี่
สอง
สองหนึ่งสองแซวรุ่นน้องเหมือนกัน
น้อง
อ้าว
นอน
เอาเลขอื่นมั้ง
อย่าเพิ่งหนี่
สามแปด
หนึ่ง
หนึ่งกี่ครั้ง
เมื่อกี้มึงเงินอ่ะ
หนึ่งกี่ครั้ง
สิบเอ็ดยี่สิบครั้ง
โอ้โหหนึ่งสอ้งสาม
โอ ไอ้ควายสี่
โอ้โห
สี่ห้าหก
ครั้งมันก็เหมือนกันน่ะไอ้เหี้ย
เออ มัน
เจ็ด
แค่เรียก
ก็เป็นเรียกคู่
แปดเก้า
มึงไม่เงยดูแดดมั้งเลยวะมึงทำเงี้ย
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบกระโดดตบห้าครั้ง
เอาเลย ไอเฟิร์สทาย รับเลย
ไอ้สัส
กระโดดตบเท่าไหร่นะสามสี่ห้า
พอใจยังครับ
โอเค นาวา นาวายังรอดอยู่
โอ้ย น้ามา
ไป
นาวามา
นาวาห้ามหนี
มาดิ
เอาเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งกี่ครั้ง
เลขหนึ่ง
หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบล้านครั้ง
โอ้ยดีดี
กูฉีกไหม
หาย
คิดว่ากูเป็น
มึงก็เอาดิ
เหนื่อยเอ้
เป็นนสชเลย
ย กูเหนื่อย
นับทีละหนึ่งล้าน นับทีละสิบล้านไป
โอ้ยแล้วมาทำอะไร
นับทีละร้อยล้านก็ได้อะ
โอ้ยเหนื่อยอ่ะเร็วๆอ่ะพวกมึงอ่ะ
มันสะดุด มึงไอ้มันสะดุด
นับทีละร้อยล้าน
ไอ้มันสะดุด ไอ้สัส
นับทีละร้อย
ต่อไปกูเก่ง
ขอเฟิร์สถ่ายดิ
พี่น็อต
ขอสอบขอสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์
กี่ครั้งพี่น็อต
ขอทำบ้านพี่
อ่าสี่สองครั้ง
กี่สองหนึ่งสองแต่รุ่นน้อยกัน
เฮ้ยเนี่ยเขาแซวแล้วนะ
ทำไมได้แต่อย่างนี้วะ
ภารกิจ
อย่าถ่ายลงนะถ้าลงนะ
ลง
เจอแน่
กลุ่มห้องไง
เจอแน่
มันเงียบไงกลุ่มห้องเงียบก็ไปลง.